ทางฐานอากาศก็เลยไปชี้แจงให้ฟัง ว่าการฝึกบินร่วมกับจีนเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วขออย่าห่วง ไม่ได้เกี่ยวกับสหรัฐจะขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ให้หรือไม่ให้ การร่วมรบในเวลานี้ เห็นทางฐานอากาศเนี่ย เขามีแผนงานมีกำหนดการที่จะไปร่วมรบกับกองทัพจีน นะครับแล้วคนก็ตั้งข้อสงสัย นะครับ ว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะทำการร่วมรบ นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งคือที่ผ่านมาเราก็ร่วมรบกับอเมริกามาเหมือนกันนะครับวันนี้พอคนสงสัยทางฐานอากาศก็เลยไปชี้แจงให้ฟังว่าการฝึกบินร่วมกับจีนเนี่ยนะทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วขออย่าห่วงเลยครับไม่ได้เกี่ยวกับสหรัฐจะขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ให้หรือไม่ให้อันนี้เป็นการทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นวาระปกติที่จำเป็นต้องทำ โดยทางด้าน พลอากาศตรีนะครับพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกของกองทัพอากาศเนี่ยได้กล่าวชี้แจงเพิ่มเติมถึงประเด็นการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ ของการฝึกผสมนะฮะเป็นการฝึกผสม ของกองทัพอากาศนะครับระหว่างไทยกับจีน นี่นะก็มีชื่อเรียกของเขานะครับแต่ว่าเอาง่ายๆว่าเป็นการฝึกผสมกันเนี่ยระหว่างกองบิน หลังจากจีนได้มีความตึงเครียดกับไต้หวันนะเขาบอกว่าประเด็นไต้หวันกับประเด็นจีนเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับการร่วมรบ ไทยจีนนะมันเป็นคนละเรื่องกันเลยซึ่งการฝึกครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของ pop-up ขึ้นมาหรือว่ามานัดกันแบบฉุกละหุกนะครับแต่เป็นการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นครั้งที่ห้าแล้วซึ่งก็ใช้เวลาเตรียมการล่วงหน้ามาสองปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็เป็นการฝึกอย่างเปิดเผยไม่ได้ปิดบังหรือแอบแฝงอะไรและพื้นที่การฝึกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วกองทัพอากาศจีนเนี่ยก็ใช้กองกำลัง นะในพื้นที่ภาคใต้หรือคุนหมิงมาร่วมรบซึ่งก็มองว่าโลกนี้ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสงบพูดคุยกันได้ไม่ใช่ว่าใช้กำลังแล้วนะเพื่อแก้ปัญหา ในแง่ของการฝึกทหารเป็นเรื่องปกตินะครับทางการทหารทั่วโลกในการร่วมการฝึกนะครับซึ่งถือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้ร่วมกันในหมู่ทหารอากาศนะครับเพราะว่าทหารทั่วโลกนั้นนะภาษาพูดเดียวกันพูดภาษาเดียวกันนะครับขออภัยพูดภาษาเดียวกันซึ่งเราก็ฝึกกับมิตรประเทศอย่างเช่นจีนอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียก็ฝึกมาแล้วนะครับ นี่โฆษกเขายืนยันบอกว่าอย่าได้กังวลมันไม่มีปัญหาทางการเมืองไม่มีปัญหาระหว่างประเทศหรอก เป้าหมายของการฝึกก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้เข้าใจนิสัยใจคอกระชับความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นเพื่อนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่สามารถพูดคุยกันได้ในทุกโอกาสรวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันพร้อมเกิดช่องทางด่วนนะครับพร้อมเกิดช่องทางด่วนที่สามารถใช้พูดคุยกันได้ปรึกษาหารือกันได้และพบปะแลกเปลี่ยนมุมมองในอนาคตต่อกันได้ทางการทหารก็เชื่อว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือไม่นั้นนะครับก็ถูกถามแบบนี้เหมือนกันมันเกี่ยวไหมกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับพลอากาศตรีประภาสเนี่ยบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิติเหมือนกันในระดับประเทศที่ดำเนินการกันมาแต่ในระดับกองทัพก็เป็นถือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การฝึกทหารทั่วโลกเขาก็ฝึกเหมือนกันหมดนั่นแหละโดยเฉพาะการฝึกครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งใดๆเลยนะ นะเป็นเพียงการฝึกฝนเพื่อสร้างความคุ้นเคยในการปฏิบัติการทางอากาศร่วมกันก็เท่านั้น เมื่อถามว่ามีข้อกังวลไหมว่าฝึกกับจีนแล้วสหรัฐจะไม่ยอมขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ พลอากาศตรีประภาสบอกว่าขอยืนยันว่าไม่ต้องกังวลเพราะเป็นคนละเรื่องกัน อย่างเช่นการฝึกแต่ละครั้งเนี่ยครั้งนี้ก็ใช้ยุทโธปกรณ์นะครับ อะไรที่ซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาก็จะมีพันธสัญญาชัดเจนว่าไม่นำไปใช้ฝึกกับประเทศอื่นเราก็จะดำเนินการตามนั้นรวมถึงมีมาตรการรักษาความปลอดภัยการระมัดระวังความปลอดภัยของทหารของเราอยู่แล้ว นะครับขอให้คนไทยสบายใจกันได้ครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์